เอาล่ะสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกลับอยู่กันใน Need More Mewing กันอีกแล้วนะ ก็นี่มันเป็นตอนที่เท่าไหร่วะเนี่ย
เออ
เออไปเช็คมาแล้วนี่คือตอนที่ห้านะฮะก็ถือว่าไม่ได้มากมายขนาดนั้นมากสำหรับแบบนี้เอาล่ะก็หลายวันแล้วนะคนสร้างเนี่ยเขาทำการอัปเดตใหม่มาอีกแล้วก็คือเป็น ending ใหม่ที่มีชื่อว่า Ohio Ending ซึ่งก็เรียกว่าเป็นมีมที่ตายไปนานแล้วนะฮะแต่ว่าคนก็ยังเล่นกันอยู่ดีก็ในเมื่อคนสร้างเขากล้าเล่นนะฮะแล้วก็แบบกล้าทำตามนะก็ไปเลยดีกว่านะฮะสำหรับการทำ ending ohio ในรอบนี้โดยวิธีการทำ ending นี้นะฮะอย่างแรกเลยเนี่ยเราต้องทำการ mewing ไปเรื่อยๆจนถึงตอนที่เราต้องทำการ mock ใส่สวนของคุณยายนะก็เดี๋ยวเราข้ามไปเลยก็ทำการเล่นไปเรื่อยๆ speedrun หนึ่งตึง
Five minutes later.
เอาล่ะมากันแล้วนะฮะสำหรับ quest mock garden ที่ข้างนอกบ้านนะก็ไปกันเลยนะฮะส่วนของคุณย่าหรือไม่ก็คุณยายของเรานี่ทำการ mock ไปเลย บายบาย ตุ้มเรียบร้อย กระจายเอาล่ะแล้วก็หลังจากนี้นะฮะอยากกลับไปคุยกับคุณตาของเรานะแต่ว่าให้เราเนี่ยทำการไปนั่งเก็บไอ้โปสเตอร์พวกนี้เนี่ยให้มันครบแบบรอบ map เลยนะซึ่งอันนี้คืออันแรกนะฮะเป็นแบบแผนที่สักอย่างนะเป็นชิ้นส่วนแผนที่แบบ piece ทำการเก็บไปซึ่งเกมนี้มันจะมีไกด์อยู่แล้วนะฮะก็คือไกด์ว่าเราต้องทำการกดไหนบ้างนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็สามารถเดินตามไอ้สีแดงไปได้เลยเนี่ยมันเต็ม map เลย แต่บางคนอาจจะไม่มีนะฮะเพราะว่าเกมนี้มันแบบค่อนข้างจะเก่าๆนิดหนึ่งนะก็ถ้าเกิดไม่มีก็สามารถเดินตามผมได้ก็สามอันเมื่อกี้ทำการเก็บมาแล้วนะแล้วก็ในนี้น่าจะไม่มีละมั้งเอาละตรงนี้อีกหนึ่งอันลานจอดรถแล้วก็ข้างนอกตรงนี้เก็บไปเรื่อยๆ โอเคแล้วก็อันสุดท้ายน่าจะอยู่ตรงนี้นะน่าจะเป็นอันสุดท้ายแล้วก็คือข้างๆไอเด็กตรงนี้นี่เสียงมาแล้วนะฮะเอฟเฟกต์แบบนี้แสดงว่าเราเก็บหมดแล้วนะก็ตอนนี้นะฮะไอตรงข้างหลังร้านเลมอนเนี่ยมันจะมีแบบ ลายแทงสมบัติอยู่นะเห็นไหมมันจะมีตัว X อยู่เป็นทวิตเตอร์นะฮะจังหวะนี้ก็ให้เราเนี่ยทำการเดินไปเลยนะแล้วก็ทำการขุดเป็นแบบกุญแจที่ซ่อนอยู่อะขุดไปนี่มันเป็นกุญแจของรถเรานี่นาตอนนี้ฉันก็สามารถขับรถไปที่ ohio ได้แล้วเราจะไป ohio ทำไมเนี่ย <laughs> เอาล่ะก็ใช่ไปแล้วกันนะฮะเราทำการขุดขึ้นมาแล้วนะสำหรับกุญแจเป็นเป็นกุญแจแบบรถคุณยายเราก็ทำการ ไปเลยจังหวะนี้ let's go drive ไปนะฮะวาร์ปเลยแล้วก็นี่คือ ohio เนี่ยทำการสำรวจ ohio มีอะไรวะเนี่ย oh my god เดี๋ยว ไอ้นี่มาอีกแล้ว Skibidi Toilet อันนี้คือระวัง Skibidi Toilet อยู่ข้างหน้า อะไรวะเนี่ย เฮ้ยแกไม่ได้มาจาก ohio นี่นา แล้วนายจะทำอะไรเหรอ ฉันจะโยนหินพวกนี้ใส่แกไงล่ะ โอ้ ให้ทำการแบบหลบบอลนะฮะ แล้วก็ทำการเดินไปเรื่อยๆนะ ก็ไปกันเลยจังหวะนี้ ผมว่ามันน่าจะมี checkpoint อยู่นะ ก็น่าจะไม่เดี๋ยว น่าจะไม่ hardcore ขนาดนั้นหรือเปล่า โอ้โห ping แป๊บหนึ่งคุณต้องเน็ตดีนิดนึงนะฮะ ถึงจะสามารถเล่นด่านนี้ได้นะ คือให้เรานะฮะทำการวิ่งไปเรื่อย แล้วก็เข้าไปที่ข้างซ้ายตรงนี้นะ นี่เข้าไปเลย แล้วก็ทำการ checkpoint นี่ เบื่อ เอาละ แล้วก็ให้เรานะฮะทำการข้ามสะพานแบบสุดน่ากลัวนี้ไปนะ มีไอ้ Grimace Shake อยู่ข้างล่างด้วย อะไรวะเนี่ย เอิมอย่าตกลงไปนะ นี่มันเป็นแบบ stinky เป็นเหนียวเหนียวมั้ง น้ำเหนียวเหนียวเป็นน้ำ Grimace Shake เอาละแล้วอ้อมได้ไหมเนี่ย มันอ้อมได้ไหม อ้อมไม่ได้ มันมีกำแพงล่องหนอยู่ คนสร้างเขาแบบค่อนข้างฉลาดนะฮะจังหวะนี้ให้เราทำการเดินตรงไปเลยนะ ไม่ยากมาก แล้วก็ขึ้นมา แล้วต่อมาอะไรเนี่ย นี่มันดูอันตรายนะเนี่ย โอ้โห เป็นแบบจอ Skibidi Dop Dop Yes Yes นะฮะทำการแบบฝ่าไปให้ได้นะ ก็ไปจังหวะนี้ oh my god <laughs> โดนบท นึกว่ามันเหยียบได้ เหยียบไม่ได้ ต้องแบบ ค่อยๆไป และนี่อะไรเนี่ย บริษัท Mewing อยู่ข้างหน้า Mewing Corporation อะไรวะเนี่ย ก็ทำการไปเรื่อยๆนะฮะจังหวะนี้ เอาละหยุดก่อน ให้มันขึ้นไปก่อน แล้วก็หยุดตรงนี้ ขึ้นไป ไปต่อ checkpoint และตรงนี้มันมีขยะด้วย เอาละแล้วก็ทำการขึ้นไปบนข้างบนไออาคารนี้นะฮะ ซึ่งมันจะเป็นเขาวงกตนะ ให้เราทำการอ้อมขวามาแบบนี้ มันจะงงๆนิดนึงแต่ว่านี่ฮะเราเจอเชือกแล้วให้ทำการอ้อมขวาตามความรู้สึกมาเลยนะ แล้วก็ขึ้นไป นี่คือด่านต่อไปไม่มี checkpoint ด้วย God damn it เอาล่ะ ค่อยๆข้ามเลเซอร์ไปนะฮะ ด้วยความระวังขั้นสูงสุดนะ ข้ามแบบ e-sport แล้วก็ขึ้นไปอีก ตรงนี้เป็นแบบ landmine กับระเบิดทำการโดดข้ามไป โอเค ปลอดภัย เอ่มติดหัวต้องลงมาก่อน แล้วก็ค่อยๆ นี่คือปฏิบัติการที่ต้องใช้ความ e-sport สูงมากๆ แล้วก็ลงมานี้ขึ้นบันไดมา และนี่มันอะไรวะเนี่ยนั่นมัน Skibidi แบบโกโกวาใช่ไหมเนี่ย โกโกวาคิมิสึนีดา <laughs> มันตายไปนานแล้วเนี่ย ไอไอ Squid Game เนี่ย Skibidi Toilet อีกแล้วเหรอเนี่ยฉันก็จะขยับไปตอนที่มันไม่ได้มองอยู่นะ ก็นั่นแหละฮะ Skibidi Dop Dop Yes Yes โกโกวาคิมิสึนีดา เอาล่ะ มันไม่มีเพลงนะ แล้วต้องการหยุดให้แบบตรงจังหวะให้ได้กาวเอง ผมค่อยๆไปก่อน เพราะผมตอนนี้แบบเน็ต lag มาก ต้องค่อยๆ อีกนิดนึง ไปเร็ว หันไปซะ หันไป โอเค เราถึงแล้วนะฮะ ก็ไปกันเลยนะ ลงมาที่ข้างล่างตรงนี้ เป็นแบบถนนสักอย่างหนึ่ง แล้วก็มี obby มาอีกแล้ว ไอ้นี่อีกแล้ว ไอ้นี่มันเป็น squisher สักอย่างหนึ่ง เป็นแบบที่ผลักนะ อีกแล้วเนี่ย เอาละ ทำการหลบไม่ให้มันแบบผลักเราลงไปข้างล่างได้นะ <laughs> อย่าพูดไม่ทันขาดคำเลย เดี๋ยว ต้องค่อยๆไป โอเค ข้างหน้ามา ทำการโดดข้ามได้นะ รอบนี้มันแค่ผลักเราเฉยๆ มันไม่ฆ่าเรา เราสามารถโดดได้ โอ้เดี๋ยว <laughs> ตกอีกแล้ว ผมไม่ค่อยเก่งอะในพวกแบบด่านแบบเนี้ย เอาละมานะฮะ แล้วก็หลบ หลบเครื่องบด หลบตึงๆ แล้วก็ไปต่อ รีบๆไปก่อนที่มันจะบดเราเรียบร้อย อันอันสามอันหลังนี่มันเจ๊งหรือเปล่าเนี่ย อ๋อ มันไม่เจ๊ง มันแค่ช้ามากๆ เอาละ ไปต่อกันนะฮะ จังหวะนี้ผจญภัยแบบตึงๆ นี่อะไรวะเนี่ย Mewing Corporation และจะต้องไปคุยกับมันใช่ไหม Skibidi Toilet โคตรเยอะเลย <laughs> แกคิดว่าฉันจะให้แกผ่านไปได้งั้นเหรอ ไม่ แกไม่อยากผ่านไปเหรอ ใช่ ดูนะ โอ้จังหวะนี้นะม็อกใส่ Skibidi dop yop yes yes นี่เป็นอะไรวะเนี่ย Mewing Corporation เป็นแบบบริษัทลับมาก อะไรระเบิด อ๋อ เป็นแบบพังวงจรข้างในมัน เรียบร้อยนะฮะ มาแล้ว แล้วก็นี่เป็นแบบ party time สักอย่างหนึ่ง เป็นงานปาร์ตี้อยู่ข้างหลัง Mewing Corporation แล้วก็จบเลย แล้วเราเดินไม่ได้ด้วยนะ เรียบร้อยนะฮะ เย้ เป็นแบบเวลาปาร์ตี้ มีทั้งเค้กมีทั้งพิซซ่า มีมันทุกอย่างเลยตรงนี้ เป็นอะไรที่สุดยอดมากๆโคตรแบบโคตรเก่า เอาล่ะ และนั่นก็คือทั้งหมดสำหรับคลิปในวันนี้นะฮะ ก็เรียกได้ว่าเป็น ending ที่สุดยอดมากๆเลยนะ มีแบบ Grimace Shake มี Skibidi Toilet เรียกได้ว่าแบบปนกันมั่วหมดเลย สมกับการเป็น ohio จริงๆนะ เป็นมีมที่ตายไปแล้วแต่ว่าคนสร้างก็ยังเล่นอยู่ดี เป็น ending ที่ค่อนข้างยากระดับหนึ่งแต่ว่าก็ไม่ได้ยากขนาดนั้นเพราะ checkpoint เนี่ยมันก็ถือว่ามีเยอะอยู่นะ ก็ถ้าเกิดใครมีความคิดเห็นยังไงนะฮะก็สามารถมาคอมเมนต์กันได้แล้วกันนะ แล้วก็สำหรับวันนี้ลาไปก่อน บ๊ายบายว่าแต่ผมหน้าหายด้วยเนี่ยโคตรหลอนอะ